ใครที่ใช้เมาส์ใน macOS นะครับ แต่ว่าย้ายมาจาก Windows เนี่ย ต้องบอกว่ามีแน่นอนครับ อาการเมาส์หน่วงๆ เมาส์ไม่ตามมือ แก้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ไขกันครับสำหรับวิธีแก้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google ครับ ให้เราพิมพ์คำว่า SteelSeries นะครับ ExactMouse นี่ครับ เข้ามาครับ เราจะเจอเจ้าตัวเว็บต่างๆนะครับ ให้เราคลิกตัวนี้ครับ ดาวน์โหลดฟรี SteelSeries ExactMouse นะครับ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่าง description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้กดดาวน์โหลดได้เลยครับ โอเคครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ตัวหนึ่งอันครับ SteelSeries ExactMouse สอง นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยครับ กดลงไปเรื่อยๆครับ ตามปกติได้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ลงปึ๊บ เรียบร้อยครับ ลงเสร็จแล้วก็ปิดไปได้เลยครับ เมื่อเราลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้โปรแกรมมาอย่างนี้นะครับ เราเข้ามาที่ตัว Launchpad นะครับ ก็กดเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย ส่วนใครนะครับที่เปิดปุ๊บแล้วมันขึ้นว่าไม่สามารถเปิดได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ verify ตัวโปรแกรมนะครับ ให้เราไปที่รูป Apple นะครับ ไปที่ System Setting ครับ จากนั้นกดตรงที่คำว่า Privacy and Security ครับ เลื่อนลงมาล่างสุดนะฮะ เราจะเจอตัวตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ SteelSeries ExactMouse สอง นะครับ Boss Block นะฮะ แล้วก็กด Open Anyway ไปเลย แล้วก็ใส่รหัสครับ เรียบร้อยครับ พอเราใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ เราก็กด Open พอเราลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดที่ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะรูป SteelSeries แล้วก็ให้เปิด always on ไว้นะครับ อ่า เป็นไง เรียบร้อยแล้วครับ เท่านี้ครับ เสร็จเรียบร้อยง่ายๆ feeling มันจะตามมือมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะไม่มีอาการหน่วงๆของ Mac เลยนะครับ เลื่อนนิ้วปุ๊บไปไป เลื่อนเมาส์ปุ๊บไปเลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับการแก้ปัญหา mouse lag ใน macOS นะครับ ก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้ครับทำตามได้ง่ายๆ ส่วนใครนะครับที่มีปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง DreamDesk ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ